สวัสดีครับผมสวัสดีพี่ๆสมาชิกนะครับพี่น้องนะครับทุกท่านเลยนะครับคลิปนี้มาพบกับแนวทางในรอบดึกนะครับก็จะเป็นลาวกาชาดดาวโจนส์ VIP แล้วก็หุ้นดาวโจนส์ปกตินะครับพี่ๆเมื่อคืนนี้หุ้น หลุดนะครับเมื่อคืนนี้เนาะเพราะว่ามีพี่ๆหลายท่านก็รอติดตามแนวทางหุ้นนะครับแต่ว่า ไม่มาเมื่อคืนนี้นะครับพี่ๆเนาะ หลุดไปนะครับ3ก็ไปอยู่หน้าซะงั้นนะครับ ลาวกาชาดนะครับให้5กับ9ผลที่ออก88420นะครับพี่ๆอันนี้ก็ หลุดไปรอบแรกของเราส่วนดาวโจนส์ VIP นะครับให้4กับ8ผลที่ออก494กับ28นะครับของเรานะครับพี่ๆก็มาตัวเด่นนะครับแต่ว่าเจาะไม่มาเนาะใครเอา4ไปวิ่งไปรูดเข้าไปที่94นะครับ ส่วนใครเอา8ไปวิ่งไปรูดเข้าไปที่28นะครับก็มาทั้ง2ตัวเด่นเนาะ ส่วนหุ้นดาวโจนส์นะครับให้0กับ3ผลที่ออก31285นะครับอันนี้ก็หลุดไปนะครับพี่เนาะ ต้องขอโทษด้วยนะครับให้0232แต่ออก12นะครับถ้าเกิดเข้ามา132ยังจะโดนตัวนี้นะครับเนาะ ก็ต้องขอโทษด้วยนะครับเมื่อคืนนี้มาแค่รอบเดียวเนาะสายรูด กับตัวเด็ดนะครับ ส่วนแนวทางค่ำคืนนี้นะครับก่อนไปรับชมขอฝากคำเตือนนะครับแนวทางตัวเลขทำจากสูตรคำนวณโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับเด็กต่ำกว่า18ปีควรมีผู้ปกครองให้คำแนะนำนะครับ ก็อย่าลืมนะครับสำหรับเพื่อนใหม่ที่เพิ่งเข้ามาท่านใดที่ยังไม่มีบ้านเสี่ยงโชคไปที่ใต้คลิปใต้คอมเมนต์ได้เลยนะครับ ลาวกาชาดรอบแรกนะครับให้9กับ3นะครับพี่ๆสายรูดนะครับให้ไปที่เลข9นะครับรู้สึก ดึกๆมา9จะเด่นนะครับขอให้ไหลเนาะ90 92 98 30 34 38 3ตัว398นะครับ ส่วนดาวโจนส์นะครับ VIP นะครับ ดาวโจนส์ VIP ก็ได้ตัวเด่นเหมือนกัน9กับ3นะครับพี่ๆสายรูดให้ไปที่เลข9นะครับ ให้ไปที่เลข9 91 94 98 31 34 38 3ตัว391นะครับ นะครับผมก็ประมาณนี้ ส่วนหุ้นดาวโจนส์ปกตินะครับพี่ๆ หุ้นดาวโจนส์คืนนี้ผมได้เลข 0 กับเลข 9 นะครับ สายรูดนะครับให้ไปที่เลข 0 นะครับผม 01 05 08 91 95 98 3 ตัว 901 นะครับ นะครับผมก็ประมาณนี้นะครับสำหรับแนวทางในรอบดึกนะครับลาวกาชาดดาวโจนส์ VIP แล้วก็หุ้นดาวโจนส์รู้สึกว่า 9 จะเด็ดทั้ง 3 รอบเลยเนาะท่านใดที่ ชอบ 9 นะครับก็ขอให้มาในตัวเน้นตัวเจาะก็แล้วกันนะครับคลิปนี้ขอให้โชคดีทุกท่านนะครับกราบสวัสดีครับ